สวัสดีครับ มาถึง part ที่ 2 กันแล้วนะครับ ใน part นี้ผมจะมาบอกวิธีการรักษาอาการปวดเข่าด้านนอก และจากอาการปวดข้างต้นขาของเรานะฮะจากโรค iliotibial band syndrome นะครับผม หากใครยังไม่รู้จักว่าเจ้าโรค iliotibial band syndrome เนี่ยมันคืออะไรก็สามารถติดตามชมได้ทางลิงก์ทางซ้ายมือทางนี้ของผมก่อนเลยนะครับผมอธิบายลักษณะ อาการและสาเหตุการเกิดโรคนี้เอาไว้หมดแล้วนะครับ แต่ถ้าใครรู้จักโรคนี้แล้วเนี่ยก็ติดตามชมต่อได้เลยครับผม วิธีที่1นะครับคือกลิ้งข้างขานะฮะวิธีการคือให้เราหาวัตถุที่เป็นทรงกระบอกแบบนี้นะครับผมมาวางกับพื้นนะฮะแล้วก็ใช้ผ้าเนี่ยโรลนะฮะของผมเนี่ยจะใช้เป็นตัวกระปุกออมสินเหมือนเดิมนะฮะผมโอเควางอย่างนี้แล้วเอาผ้าเนี่ยม้วน อย่างนี้นะฮะเพื่อให้ผ้าเนี่ยเป็นตัวเหมือนกับไม่ให้เกิดแรงกดต่อเนื้อของเราเนี่ยมากเกินไปจนเกิดอาการปวดนะฮะแล้วก็วางอย่างนี้แต่ถ้าเกิดใครทนเจ็บได้ก็ไม่ต้องใช้ผ้าก็ได้นะครับผม วางสารนี้นะฮะจากนั้นผมมีการปวดตึงที่ข้างขาตรงนี้นะฮะมีปัญหาที่พังผืดข้างขาตรงนี้นะฮะก็ให้เรานอนตะแคง อยู่ท่าเริ่มต้น ท่านี้นะฮะก็คือเอามือเนี่ย วางอย่างนี้ไม่โน้มตัวไปข้างหน้าแล้วก็ไม่เอี้ยวมาด้านหลังนี้นะฮะขาวางอย่างนี้ขาข้างขวาเนี่ยเหยียดตรงแนวยาวเลยนะฮะและจุดเริ่มต้นเนี่ยให้อยู่บริเวณสะโพกนะครับผมตัว roller เนี่ยให้มันอยู่ตรงสะโพกของเรานะฮะโอเคอยู่ในท่าให้ มั่นคงก่อนอย่างนี้โอเคถ้าพอรู้สึกว่ามั่นคงดีแล้วก็ให้เราเป็นลักษณะคลึงนะฮะซ้ายขวาอย่างนี้ ซ้ายขวา ซ้ายขวาเราจะไม่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงลักษณะนี้นะฮะเพราะถ้าเกิดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงลักษณะนี้เนี่ยมันจะตัว roller เนี่ยมัน คลึงได้ไม่ทั่วตัวผังผืดของเรานะฮะก็ให้ใช้วิธีนี้กันวิธีนี้แทนนะฮะคือซ้าย ขวาซ้ายขวาจุดละ5วิพอครบ5วิปุ๊บก็เลื่อนลงมานะ แล้วก็คลึงใหม่ เหนือซ้ายขวา ซ้ายขวามันจะรู้สึกว่ามันตึงๆอยู่ข้างในลึกๆนะฮะเนี่ย ถ้าคนที่มีอาการตึงมากเนี่ยจะรู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะรู้สึกปวดด้วยซ้ำไปนะ เนี่ยคลึงจุดละ5วิ แล้วก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆซ้ายขวาให้ทั่วทั้งผังผืดเลยนะฮะซ้าย ขวาซ้าย ขวาเราเลื่อนลงมาจนถึงบริเวณเข่าด้านนอกเลยนะฮะบริเวณเข่าด้านนอกเลยเลื่อนลงมา ครึ่งซ้าย ขวาพอออกแรงเนี่ยทิ้งน้ำหนักตัวให้เต็มที่นะไม่ต้องแบบช่วยเกร็งอย่างนี้นะครับผมทิ้งน้ำหนักตัวไปที่เต็มที่เลยเพื่อให้แรงกดเนี่ยมันไปถึงตัวผังผืดของเรานะฮะ ไอตัวผังผืดเนี่ยมันจะได้เกิดการคลายตัวอาการปวดต่างๆเนี่ยจะได้ค่อยๆลดลงนะฮะ พอลงมาจนถึงสุดแล้ว ก็ให้เราเริ่มขึ้นมาใหม่ ในกรณีที่เราแบบยังไม่ปวดยังไม่หายปวดยังไม่หายตึงนะฮะก็ให้ทำใหม่ซ้ำไปเรื่อยๆนะจนกว่าอาการปวดอาการตึงต่างเนี่ยจะลดลงนะครับผมก็พอนะฮะทีนี้ถ้าใครไม่มีเจ้าตัวแบบ วัตถุทรงกลมหรือตัว roller ตัวเนี้ยให้เราใช้มือแทนก็ได้นะครับผม โดยให้เรานั่งเหยียดขาลักษณะนี้ มือเนี่ยวางประมาณนี้นะฮะไม่ใช่กำมือนะฮะวางลักษณะนี้นะฮะวางลักษณะนี้เหมือนมือเงกนะฮะแล้วเราเอามือเนี่ยวางที่บริเวณเข่าด้านนอกตรงนี้ก่อน ออกแรง กดลงไปเล็กน้อยนะฮะไม่ใช่เอามือแค่แตะแล้วก็หมุนอย่างนี้นะฮะเอามือเนี่ยกดลงไปเล็กน้อยแล้วให้เราคลึงเป็นวงกลม คลึงเป็นวงกลมนะฮะช้าๆไม่ต้องรีบขัดอย่างนี้นะฮะเนี่ยคลึงเป็นวงกลมจุดละ5วินาที ต้องออกแรงกดด้วยนะฮะถ้าเกิดเราไม่ออกแรงกดเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแตะแล้วก็เหมือนวนอยู่เฉยๆนะครับจะเหมือนการขัดขี้ไคลมากกว่าแรงกดเนี่ยมันจะไม่ถึงตัวพังผืดและทำให้ตัวพังผืด iliotibial band เนี่ยมันเกิดการคลายตัวได้นะครับผม หมุนคลึงไปเรื่อยๆคลึงไปเรื่อยๆพอครบ5วิก็เลื่อนขึ้นมาอีก อย่างนี้นะฮะ เราอาจจะตั้งเข่าอย่างนี้ก็ได้นะฮะแล้วแต่เราตามสะดวก คลึง จนถึงบริเวณสะโพกนะฮะ พอครบจุดละ5วิทั้งแนวแล้วปุ๊บแล้วอาการยังไม่หายปวดอาการตึงต่างเนี่ยยังไม่หายนะฮะก็ให้เราเริ่มใหม่ เราจะคลึง2มืออย่างนี้ก็ได้นะครับผม อย่างนี้ คลึงไปเรื่อยๆพออาการปวดอาการตึงต่างเนี่ยมันลดลงแล้วเนี่ยก็พอนะครับผมนี่คือวิธีที่1นะฮะ วิธีที่2นะครับคือการนั่งขัดสมาธินะฮะวิธีนี้มันจะเป็นการยืดตัวพังผืด iliotibial band นะที่อยู่ข้างขาเราเนี่ยที่มันตึงตัวอยู่นะให้มันเกิดการคลายตัวออกอาการปวดต่างๆเนี่ยก็จะลดลงนะครับผมวิธีการนะฮะสมมติผมต้องการยืดตัวพังผืดข้างซ้ายนะฮะก็ให้เราวางขาอย่างนี้นะฮะข้างขวาเนี่ยวางไปก่อนจากนั้นให้เราใช้ขาซ้ายเนี่ยวางทบลักษณะนี้นะฮะโดยให้ส้นเท้าเนี่ยเลยตัว ต้นขาของเราไปนะฮะไม่ใช่วางขาลักษณะนี้นะฮะให้ส้นเท้าของเราเนี่ยมันเลยออกไปก่อนเลยส้นเท้าไปเลยนะฮะ พอเราวางท่านี้สังเกตว่าขาเนี่ยมันจะกระดกขึ้นมานะฮะเนี่ยแหละคือท่าเริ่มต้นที่ถูกต้องนะฮะจากนั้นให้เราใช้มือซ้ายกับมือขวา วางไว้ที่เข่านะฮะวางลักษณะนี้นะฮะไม่ต้องเป็นจ้องกดลงไปอย่างนี้นะฮะแค่วางลงไปถ่วงมันลงไปเฉยนะฮะขาของเราเนี่ยมันก็จะกดลงแล้วเราจะรู้สึกตึงที่เว้นช่วงเนี้ย ช่วงข้างขาเรานะฮะนี่คือท่าที่ถูกต้องนะครับผม เราออกแรงกดเล็กน้อยนะฮะพอรู้สึกตึงปุ๊บก็ค้างไว้เป็นเวลาสัก30วินาทีด้วยกันนะครับ พอครบ30วินาทีปุ๊บก็ปล่อยขึ้นมาและเราใช้มือเนี่ย ดึงขาเนี่ยให้เข่าเนี่ยมันชิดอกเรานะฮะเพื่อเป็นการยืดกล้ามเนื้อช่วงก้นเนี่ยไปในตัวด้วยนะครับผมยืดอย่างเงี้ยค้างไว้15วินาทีนะฮะ พอครบ15วินาทีปุ๊บก็ปล่อยแล้วก็เริ่มทำเหมือนเดิมนะฮะกดขาลงไปอย่างนี้นับเป็น1ครั้งนะครับผมทำทั้งหมด5ครั้งด้วยกันหรือถ้าเกิดอาการปวดอาการตึงตังเนี่ยมันไม่ลดลงนะฮะหรือลดลงนิดเดียวเนี่ยเราอาจจะยืดมากกว่า5ครั้งก็ได้นะครับผมทีนี้ในคนที่ไม่เคยยืดแบบเอาขาเนี่ยวางที่ต้นขามาก่อนมันจะรู้สึกเจ็บช่วงนี้นะฮะ ก็ให้เราเอาผ้าเนี่ยวางทบกันแล้วก็วางที่บนต้นขาเรานะฮะและวางเอาขาเนี่ยวางที่ต้นขาเหมือนเดิมนะฮะเพื่อไม่ให้เกิดแรงกดที่เนื้อของเราเนี่ยมากเกินไปจนเกิดอาการเจ็บนะครับแล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยนะฮะ กดค้างไว้30วินาทีแล้วก็ยืดขาอย่างนี้15วินาทีนับเป็น1ครั้งทำทั้งหมด5ครั้งด้วยกันนะครับผม วิธีที่3นะคือเอี้ยวตัวพิงเก้าอี้นะวิธีนี้มันจะเป็นการยืดตัวพังผืด iliotibial band ที่อยู่ข้างขาของเรานะครับผมสมมติผมต้องการยืดตัว iliotibial band พังผืดเนี่ยที่อยู่ข้างซ้ายนะฮะก็คือให้เราหาเก้าอี้เนี่ยหรือของที่สูงประมาณนี้นะครับผมจากนั้นให้เราเอาแขนซ้ายเนี่ยวางเก้าอี้อย่างนี้นะฮะจากนั้นเอาขาขวาวางเยื้องลักษณะท่างอเข่าอย่างนี้นะฮะและให้เราเหยียดขาซ้าย ไปข้างขวานะโดยที่เข่ายังเหยียดตรงอยู่ตลอดเวลานะและทิ้งน้ำหนักตัวไปที่แขนนะฮะอย่างนี้ เราจะทิ้งน้ำหนักตัวไปที่แขนนะไม่ใช่ขานะถ้าเกิดเราทิ้งน้ำหนักตัวไปที่ขาเป็นลักษณะนี้คือขาเราเนี่ยมันจะตัวเราจะยกอย่างนี้เลย ฉะนั้นเราทิ้งน้ำหนักตัวไปที่แขน แล้วก็ค่อยๆดันตัวลงค่อยๆดึงตัวลงดึงตัวลงไปเรื่อยๆนะฮะ จนรู้สึกตึงที่บริเวณข้างขาเราเนี่ยตามแนวข้างขาเรานะฮะ เนี่ยพอรู้สึกตึงปุ๊บก็ยืดอย่างเงี้ยค้างไว้30วินาทีนะฮะค้างไว้อย่างเงี้ย30วินาที พอครบ30วินาทีปุ๊บก็ พักอย่างนี้นับเป็น1ครั้งนะฮะพอแล้วก็พักสัก5วินาทีแล้วก็เริ่มใหม่ อย่างนี้เหมือนเดิม เหยียดขาซ้ายไปฝั่งขวาโดยที่ไม่งอเข่าข้างซ้ายนะฮะ ค้างไว้30วินาทีพอครบ30วินาทีปุ๊บก็พักอย่างนี้นะฮะทำวนไปเรื่อยๆเนี่ยจนครบ5ครั้งนะฮะหรือจนกว่าอาการตึงอาการปวดต่างๆเนี่ยจะลดลงนะฮะทีนี้ ถ้าเราไปวิ่งหรือไปออกกำลังกายนอกสถานที่นะมันอาจจะไม่มีของที่แบบสูงประมาณนี้ใช่ไหมไม่มีเก้าอี้แบบนี้นะฮะก็ให้เราใช้กำแพงหรือใช้ตัวต้นไม้เนี่ยเป็นตัวยัน ร่างกายของเราก็ได้นะฮะวิธีการคือให้เรา เอาสมมติผมต้องการยืดข้างซ้ายนะฮะก็คือให้เราเอามือซ้ายเนี่ยพิงกำแพงไว้อย่างนี้ใช้ขาขวาวางเยื้องสถานีในท่างอเข่า และเหมือนเดิมนะใช้ขาซ้ายเหยียดขาไป ฝั่งขวานะฮะโดยที่ยังคง เหยียดเข่าอยู่ตลอดเวลานะฮะแล้วค่อยๆเลื่อนตัวลงมาเลื่อนตัวลงมาเลื่อนตัวลงมาเรื่อยๆเลื่อนตัวลงมาเรื่อยๆ อย่างนี้นะฮะจนรู้สึกตึงที่เว้นข้างขาเราเนี่ยข้างซ้ายนะฮะ พอตึงปุ๊บก็ค้างไว้30วินาที พอครบ30วินาทีปุ๊บก็ขึ้นมาอย่างนี้นับไป1ครั้งนะฮะพอพัก5วิปุ๊บแล้วก็เริ่มใหม่ เหยียดขาซ้ายไปฝั่งข้างขวา แล้วก็ย่อตัวลงมาย่อตัวลงมาย่อตัวลงมา เรื่อยๆนะฮะจนรู้สึกตึงพอตึงปุ๊บก็ค้างไว้30วินาทีมือเนี่ยจะช่วยยันอย่างนี้ก็ได้นะครับผม พอครบ30วินาทีปุ๊บก็ขึ้นมา นับเป็นครั้งที่2ทำทั้งหมด5ครั้งหรือจนกว่าอาการตึงต่างๆเนี่ยมันจะลดลงหรือหายไปก็ได้นะครับผม วิธีที่4นะคือการวิ่งคล่อมเส้นจราจรนะฮะวิธีนี้มันเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในคนที่ชอบวิ่งไขว้ขานะฮะ ไม่ว่าเราจะวิ่งไขว้ขาจากความเคยชินก็ตามหรือจากภาวะกล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่กางขาเนี่ยหรือ gluteus medius เนี่ยมันอ่อนแรงนะครับผมทำให้กล้ามเนื้อ hip adductor เนี่ยหรือตัวกล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่หุบขาเราเนี่ยมันเกิดการดึงรั้งเนี่ยมากกว่านะฮะทำให้เราเนี่ยวิ่งไขว้ขาเนี่ยโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับผม การที่เราวิ่งไขว้ขาเนี่ยเป็นประจำนะฮะมันจะทำให้เกิดแรงกระแทกเกิดแรงเครียดต่างๆนะส่งผ่านไปที่ตัว ตัวพังผืดที่อยู่ข้างขาเรานั้นทำให้เกิดอาการปวดเกิดอาการตึงต่างๆนะทีนี้พอเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยให้วิ่งคล่อมเส้นจราจรเนี่ยเราจะวิ่งลักษณะขาของเราเนี่ยมันตรงมากขึ้นนะฮะแรงกระแทกแรงเครียดต่างๆเนี่ยมันก็จะส่งผ่านไปที่บริเวณกล้ามเนื้อต้นขาเราแทนนะซึ่งเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่เนี่ยสามารถรองรับแรงเครียดแรงกระแทกต่างๆเนี่ยได้ดีกว่านะฮะทำให้อาการปวดต่างๆลดลงนะฮะวิ่งได้ระยะทางได้ไกลขึ้นนะครับผม ในช่วงแรกที่เราวิ่งคล่อมเส้นจราจรนะฮะเราจะรู้สึกว่าเราแบบวิ่งกำลังวิ่งขาถ่างอยู่ตลอดเวลานะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราวิ่งเป็นเส้นตรงเนี่ยแหละแต่เราเนี่ยวิ่งไขว้ขาเนี่ยมาเป็นเวลานานนะพอเราไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแบบทันทีทันใดนะให้วิ่งเป็นเส้นตรงเนี่ยเลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเรากำลังวิ่งขาถ่างนะครับผมก็ค่อยๆฝึกอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับผมและพยายามมีสติต่อการวิ่งเนี่ยอยู่ตลอดเวลานะฮะและเราไม่จำเป็นต้องวิ่งก้มหน้ามองพื้นนะแต่แค่ ฟีลความรู้สึกว่าให้เนี่ยเราขาเราเนี่ยวิ่งคล่อมเส้นนะแล้วก็ดูขาเนี่ยตัวเองเนี่ยเป็นพักๆว่าเรากำลังวิ่งคล่อมเส้นจราจรอยู่หรือเปล่านะครับผมค่อยๆฝึกไปนะก็จบลงแล้วนะครับกับวิธีการรักษาการปวดเข่าด้านนอกและอาการปวดที่ข้างต้นขาของเรานะจากโรค iliotibial band syndrome นะครับ การรักษาที่ผมได้บอกไปใน part นี้นะฮะมันเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับผมมันไม่ใช่เป็นวิธีการรักษาให้อาการปวดเนี่ยหายไปอย่างถาวรนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อการคลึงหรือการวิ่งคล่อมเส้นจราจรก็ตามนะฮะเช่นสมมติถ้าเราไปวิ่งมาเนี่ยแล้วเกิดอาการปวดที่บริเวณข้างเข่าด้านนอกข้างเข่าด้านนอกนะฮะ แล้วเรามายืดกล้ามเนื้อหรือการคลึงที่บริเวณแบบข้างต้นขาเราเนี่ยจนอาการปวดหายไปได้ประมาณสัก 2-3 วันนะแต่พอเรากลับไปวิ่งอีกมันก็จะมีอาการปวดเนี่ยกลับมาซ้ำเดิมนะครับผมตำแหน่งเดิมทุกๆประการเลยนะฮะแล้วเราก็รักษาเหมือนเดิมนะยืดกล้ามเนื้อกดจุดคลายกล้ามเนื้ออะไรก็ตามแต่แล้วก็ไปวิ่งอีกก็ปวดอีกอย่างเงี้ยวนซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างเงี้ยเกิดเป็นวงจรอุบาทอย่างเงี้ยฮะไม่มีที่สิ้นสุดนะครับผม วิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดนะฮะเพื่อไม่ให้เกิดอาการปวดไม่ให้เกิดอาการปวดอย่างเงี้ยซ้ำสองกับเราได้อย่างถาวรนะฮะคือการออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ gluteus medius นะหรือกล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่กลางขาเราเนี่ยให้มีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นนะฮะ วิธีเนี้ยมันจะเป็นการรักษาให้ไม่ให้เกิดอาการปวดเนี่ยที่ข้างต้นขาที่เข่าด้านนอกเนี่ยได้ดีที่สุดเลยนะครับผมเห็นไหมฮะสุดท้ายก็ต้องมาวนเรื่องการออกกำลังกายอีกตามเคยนะครับ นอกจากนี้นะครับ ยังมีอีกวิธีหนึ่งนะฮะคือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการวิ่งและการออกกำลังกายของเรานะฮะอย่างเช่นถ้าเราวิ่งอาทิตย์ละ3ครั้งใช่ไหมฮะก็ให้เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการวิ่งนะอย่างเช่นเราอาจจะวิ่งอาทิตย์ละ2ครั้งแล้วก็ไปปั่นจักรยานสักครั้งหนึ่งหรืออาจจะวิ่งสัก1ครั้งใน1อาทิตย์นะวิ่งสัก1ครั้งปั่นจักรยาน1ครั้งแล้วก็ว่ายน้ำ1ครั้งอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการช่วยลดภาระไม่ให้เกิดตัวพังผืดของเราเนี่ยมันเกิดการฉีกขาดหรือการเกิดการอักเสบมากขึ้นนะฮะเพราะว่า ถ้าเรายังไม่ได้รับการรักษาตัวพังผืดหรือตัวกล้ามเนื้อที่ฉีกขาดได้อย่างเต็มที่นะแล้วเราไปออกกำลังกายอย่างเงี้ยซ้ำๆบ่อยๆซ้ำๆบ่อยๆเนี่ยจากที่ตัวพังผืดเนี่ยมันเกิดการฉีกขาดแบบเล็กๆน้อยๆแบบ micro tear นะฮะมันพอเราไปวิ่งแล้วเกิดการอักเสบมากขึ้นเนี่ยการฉีกขาดเนี่ยมันก็จะเกิดการฉีกขาดมากขึ้นและเกิดการฉีกขาดแบบ macro tear นะคือฉีกขาดแบบให้เห็นได้ชัดเลยนะครับผมทำให้เราเกิดอาการปวดเกิดอาการอักเสบเนี่ยเรื้อรังอย่างถาวรเลยนะฮะไม่สามารถรักษาเนี่ย ไม่หายเนี่ยเป็นปีๆเลยนะครับผมหรืออาจจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการวิ่งอย่างเช่นวิ่ง5กิโลที่เคยวิ่งแบบต่อเนื่องนะก็จะปรับเปลี่ยนเป็นว่าวิ่งสักประมาณ1กิโลแล้วก็เดินเร็ว10นาทีนะฮะพอเดินเร็วครบ10นาทีปุ๊บแล้วก็วิ่งอีกสัก1กิโลแล้วก็หยุดแล้วก็เปลี่ยนเป็นเดินเร็วแทนอย่างนี้ฮะจนครบ5กิโลนะครับผมเพื่อไม่ให้ตัวผังผืดและกล้ามเนื้อเนี่ยมันต้องรับภาระที่หนักเกินไปนะครับและเช่นเคยนะฮะหากเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยฮะหรือจะทักมาที่ LINE ID ด้านล่างนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม ส่วนใน part ที่ 3 นั้นจะเป็นการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ gluteus medius นะฮะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ